สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกโปร ตัวใหม่นะครับ เป็นโปรไม้ขีนะครับ ก็ ตัวนี้ใช้งานได้ทุกเซิร์ฟนะครับทะลุทุกเซิร์ฟครับ แล้วก็เนียนด้วยครับ คือจะโดนกด X C R C boy เช็คก็คือเช็คไม่เจอครับแม้กระทั่งโดนอะไรครับ โดนเช็คในเกมก็ไม่เจอค่านะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะเป็นไงนี่ครับ ก็คือ ตีครับ กดกดตีแล้วกด F ค้างครับ กด F ค้าง นี่ครับตีแล้วกด F ค้าง ตายนี่ครับก็โปรตัวนี้ก็ผมทำมาให้นะครับ ก็แจกฟรีนะครับ ก็จะขี่ข้างขี่หน้าขี่หลังได้หมดเลยครับ ตัวนี้นี่ครับตาย นี่ครับ ก็อ่ะตาย นี่ครับ ก็ศพปกตินะครับ ดูได้ครับนี่ครับตายนี่ครับ ตาย นี่ครับศพปกตินะ ตายนี่ครับเนียนไม่เนียนก็ดูเอาครับ ตาย ตาย ก็ ดูเอาแล้วกันครับว่ารันไม่รันก็ ผมแจกฟรีนะ ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถเข้าลิงก์ดิสใต้คลิปมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมแจกในห้องฟรีนะครับ นี่ครับ ตาย อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกแป๊บหนึ่ง ตาย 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 นี่ครับ ก็แล้วผมลืมบอกนะครับ ก็โปรตัวนี้นะครับ เป็นโปรแบบกดกดค้างเพื่อเปิดปิดนะครับ ก็ ไอคีย์ลัดที่ผมตั้งไว้คือปุ่ม F นะครับ ก็เนี่ยครับ ถ้าเวลาจะตีก็เราแค่กด F ตอนไม้ง้างออกไปนะครับ ก็เนี่ย อ่ะเนี่ยง้างอย่างนี้แล้วกด F เลยครับเนี่ยครับ แล้วก็พอ ศพตายแล้วก็เราปล่อยครับเนี่ยครับง้ายกด F เนี่ยครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้า กด F แบบนี้ก็คือศพมันจะไม่จมหรือหัวไม่ลอยหรือศพปกตินะครับ ก็ แต่ถ้าใครกด F ค้างก็คือ มันจะโดนตรวจสอบง่ายนะครับ แล้วก็โดนกันโปรแบนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะอีกรอบหนึ่ง อ่านี่ครับง้างไม้กด F นี่ครับง้างไม้กด F ง้างไม้กด F นี่ครับ ง้างไม้กด F นี่ครับ ง้างไม้กด F นี่ครับ ก็ขี่ง่ายจริงนะครับ ก็ ครับวันนี้ผมไปแล้วครับ